ำเนาะจังได๋ก็บ่บ่บ่สูงก็ต่ำหั้นนะสิบเอ็ดไฮโล
ก็สำคัญเด้บ่สูงกันต่ำ
เดี๋ยวข้อยคือตอนตอนนั้นมันออกอิหยังวะ
หลังแซงๆนี่มีแต่สาม
เจ๊ฝากนะเจ๊
บ่แม่น
ฮะ
ตาก้อนไหม ก้อนออกหกสามสองมันออกอิหยังนะ
หกสี่สี่
บ่แม่นบ่แม่น
คิดไม่ออก แทงไปเลย
ขอหน่อยที่หนีบสักอันหน่อย
ที่เจ้าเอาไปลงอันอิหยังก็ที่เจ้าเหมาไป
บอกว่าใส่โต๊ะหาซีนบ่
หาสี่กับอิหยัง
หกห้าสาม
เออมันออกหกหาสามหกหาสาม
ท้องห้อง
หกสี่กักหกสี่
อีโต้
อีโตคืออหย่างนี้หกห้าสาม
หกห้าสาม
จะใส่สี่ห้าขายสาม
มาเนี่ยนะ
เอายัง
หาหาสี่ต่ำ
ตำยาวสี่ห้าหกสี่ห้าหก
หาสี่สี่หาหกวะเนี่ย
อืม
เจ้ามาอยู่เอียวเดี๋ยวเนาะเอาขึ้นไปใส่สี่หาหกอีกหาสี่หาหาสาม
เมาไหม
เอาแต่เทอมนี่เหรอไปส่วนนี่หกใบ
โอ้โอ้ยพอได้ใบของใครได้นั่นนี่
สิบหก
เจี๊ยบว่าใบวะน่ะ
มีก็สิมีแต่เจแล้วสิเอา
ทั้งหมดพาปากเต็งต่ำ
เออเราเอาไปเราไป
อันได้ของเจเนี่ยนี่
นี่ นี่ว่าเอา เอามาเบิดนี่
หาสามเอาบ่
พาปากเต็งต่ำหาซ้ำเอาเบิด
อืม
เออหาซ้ำเอาหรอกว่ะ
ของเจ้าของลงมันบ่
เอาแต่แค่นี้มัน
ของข่อย
บ่
หาสี่หาสามของข่อยเบิดเด้อสี่หาหกพร้อม
เอาแต่นี้แหละเอาแต่นี้มานี่หาสามไม่เอา
เอาเปิดสัน
ตำเอียวสองหมื่นเนาะ
อืม
อันนี้
อันนี้
หกใบ อันนี้สิบใบเด้อนี่
คือบดิน
นั่นมันมีแค่หมื่นหกเด้อน่ะ
มันนี่เจมาปากพาปากเสียงตามมันบ่
อืม
ขอยอยากจะ
อีโต้มาแล้ว
อีตัว
สามกับห้าให้เจได้รุ่น
มาใส่สี่ฮะ
ตัวสุดท้ายมาหก
มีดอกมันเอี่ยวมาก่อนเดืองมันสี่มาเลย่
สี
สอง
สองห้าห้าสี่สองสิบเอ็ดไฮโลเอาคอยได้หาสี่หาสี่ห้าหก
สิบเอ็ด
เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
เดี๋ยวหกสองเถื่อ
ได้ ได้ตัวกัน
หกหาสามรอบแรกบ่ได้นะข่อยเอามาใส่สี่หกอันนี้ขึ้นขึ้นบ้าน
อืม
เพิ่นเมาแล้วหวย
เอาบ่ หกสี่
หาสี่หกใบเสี่ยวหกสาวใบ
ยี่สิบ
สี่สิบใบจ่ายแบบนี้
หก
ไม่เด่นที่ไรจ่ายงอมเลย
สองหมื่นห้า
ไม่น่าได้เด่นเลย
บ่ได้เฮ็ด
เอออันนี้อันนี้จะมือใจบ่
บอกจะไม่กิน
อ๋อจะไม่กินสอง
อันนี้คือใจใจอะไรเอ่ย
แปดเลยหา
ห้าสี่
หาที่
สี่หาสี่กับของข่อยตัว
ของเขาบอก
บริกาหกห้า
จักหมื่นนี่ เท่าไหร่นี่เจ๊นี่
สามหมื่นหก
สามหมื่นหก
เก้าหกสี่
จากหกสี่สองหมื่น
ไป
ระบาดที่ที่สี่หาหกรอบแรก
แม่นมันมีสองรอบ
สี่หกรอบสองแปดหมื่นโอ้
เท่าไหร่เนี่ย
โอ้เงินมีแต่ใหม่ๆขาดออกมาจั่วจั่วจั่ว
สี่หมื่น อันนี้กินได้นี่
ไม่ใครว่าบ่เจ๊
อืม
หกห้าสามไม่มี
เออมันขายงัว
เรามาใส่สี่ห้าหกเราได้กิน
ข่อยว่าเพิ่นไปเอาน้ำพ่อค้างัวเลยนะ <laughs> เงินไก่งัวซั่น
ว่ามันถึงคือมันแพงเกียนเดี๋ยวนี้
ขายเบิดของในร้าน
สี่หมื่นบ่เจ๊นี่
แปดแสนกว่า
แปดแสนโอเค
เกือบล้านเบิดของก็บ่หลายดอก
เมื่อแต่ที
ว่าน้อยเดียวนึงแต่มันแพงนี่โอ้เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้สิตุ๊ดจีนน่ะเด้สิได้เงินอีกแล้ว
ตอนนั้นเนาะมันออก หลังจากออก มันออกสามสองเลยหกสามสอง
แทงหมวกก่อน
ตำเอียว ตัวเดียว
หกตำนะ
เอาลงโหลดสนะของเจ้า
เอาหกสองไม่เอาแล้วเปลี่ยนใจ
เห็นใจกันแล้วแต่
การใบหกสี่
เอาของในเบิด
เจ้ามือทั้งหมดต่ำเอียว เต็งต่ำตัวเดียว
บ่าว่าหลายโพด
โอ้มันมันมัน
หัว
มันหลายคนหลายคนอ๋ออยากอยากอยากขึ้นได้ของ <laughs> ขอที่หนีบหน่อยอ่า
บ่าว่ามันหลายโพด
เอาเต็งต่ำ
จะไม่ได้
เต็งต่ำไปเกินนะ
จะไม่ได้
เออเต็งต่ำไปเกิน
อันนี้เอาบ่เนี่ย
เอาต่ำเอียวเต็งต่ำเอาว่าที่นี่
อืม
เอาโลด
ตัวเดียว
มันออกหกสามเอียวเอง
ต่ำเอียวเต็งต่ำ
อืมเนื้อ
เปิด
ห้ามจับ ผู้ใดก็ห้ามจับ มันจำบ่ได้ <laughs> ว่าว่า
เอาเต็งตามไปใส่เต็งหกไป
เออ ว่าว่าเขาจะมือเลย
เอาไปกากหกตามได้ดีกว่า
อืมว่า
กักหกตำข่อยมากัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปลี่ยนใจไปใส่เต็งหกเลย
เต็งหกสรุปแล้วเต็งหกนี่เอามาอยู่คือเก่านี่
เออ
นี่มันอยู่จั่งซี้เลยบัดนี้
อืม อืม
เพิ่นอยากตัวนี้
ที่ที่แรกเพิ่นยักนี่มาอยู่เต็งต่ำเด้อ
แม่น
อืม
เจ้ไปเต็งหกเต็งหกข่อยมากักสามต่ำนี่ เอาเปิด
ไปเปิด
เอาเปิด
หกห้าเอี่ยว
สามสองเอียว
ทางนั้นก็หกห้าสองไป
เอี่ยว
เรียบร้อยสามเอียว
เอา
หกสามเอียวอุ้ย
มีมีถือ
จะเต็งต่ำ
ไปลงหกสามสอง
แผล มีมีถือแผลได้เนี่ยห้าห้าสาม
เออใส่หาเอี่ยว
หกใบ
หกใบ
โอ้ยลงหกสามสองหาสามมีถืออยู่ที่ของข่อยอะ
ก็ถือ ถือถือหาสามหกใบเนาะ
เป็นไง
เออ
อ่า
ข่อยบ่มีหาต่ำติ
เย็นเลยนี่นี่นี่
เอ้า
เจ้าลงเดี๋ยวหกเจ้าสิขึ้นหาเต็งหกกับบ่ได้เจ้า
ข่อยแยกสามมาเต็งต่ำกับซ้ำข่อยบ่ได้หยังเนาะ
อืมบ่ได้อยู่ที่เก่าแหละ
อืมเออมันอยู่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 
ตาย
บ่
ผู้ผู้
แม่นบ่
ตาก่อน
ผู้
บ่เป็นหยังเจเสีย
ผู้เสียอยู่พุ่น
ผู้ผู้เสียเพิ่นเพิ่นขายงัวหน่อยมาอุ้ยบ่แม่นงัวหน่อยงัวคอกน่ะ
ตาก่อนเลยหาตามหาเอี่ยว บ่หน่อย
สี่สิบ
เจ้า
ติ
สอง
สิบคอก
จักใบจ้ะนี่
สี่สิบสอง
สี่สิบสองใบเป็นเงินเท่าไหร่
เงิน
ที่สองเป็นแสน
สิบบาทไทย
อืม
แสนสอง
ห้า
แสนสองก็เป็นแสนสาม
สี่สิบสอง
แสนสามหมื่นสองพัน
ไปจ้ะ
ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
ตำเอียวนะ
สี่สิบเท่าไหร่ก่อน
สี่สิบสองใบตำเอียว
อย่าจ่ายเองหรอกไม่ต้องคิด
สอง สองสามหก
จะมือจ่ายเดี๋ยวสิจ่ายนี่
สามสี่สิบสอง แสนสองหมื่นหกพัน
ยังสี่สิบสองใบคือหยัง
แสน
ตำเอียว
แสนสองหมื่นหกพัน
ตามเดียว ได้เดี๋ยวสิจ่ายสี่สิบสองใบสามเถื่อ
แสนสองหมื่นหกพัน
นี่เต็งต่ำ
อ่ะเต็งตำมาเต็งตำมามาให้หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเอาไปเต็งหกแล้ว
โอ้
ข่อยเอากลับขึ้นมาของข่อยได้เนี่ยสรุปแล้วของข่อย
เออเอาไป
เต็งสาม
เพิ่นเอาไปเต็งหกตัว
มาเต็งสามเลย
อ่ะเจ๊แล้วอยากแต่ตัวเต็งกันล่ะ
เพิ่นไปเต็งหกก็ตัวเต็งนั่นล่ะนี่
อืม
เพิ่นไปเต็งหกข่อย
สี่สิบสองของข่อยพี่เป็นคนใจ เจ๊คือสิใจ
นี่
เออสิมาหยังข่อย
นี่ล่ะนี่ล่ะเพิ่นจ่ายแค่เต็งเต็งต่ำ
ข่อยจ่ายแต่แค่เต็งตามนี่ดิ
อันนี้สองใบนะหก
จ่ายแค่เต็งต่ำ
นั่น
ข่อยก็อื่นไปนำเขาเจ้าเด้
ฮะ
ก็เอาไปคิดเอาน้ำเจ๊
ว่าโอ้เขาคิดเขา
ห่วย
เขาคิดเอาน้ำเทียวอ่ะโอ้โทษที
แปดแปดหมื่นสี่
โอ้แต่ว่าข่อยก็ได้เต็งต่ำเนาะสองหมื่นกับเจ
เออก็ได้แต่น้ำเจเต็งต่ำ
อันเต็งสามเขาเอาขึ้นเนาะ
แสนสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ห้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ได้น้ำเจ้ามือ แปดหมื่นสี่
เท่าไรก็สิจ่ายเท่านั้นแล้ว
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เอาก็สิขึ้นให้
ไปได้เขาปวดหัวที่เขาสิจำบ่ได้
เอาก็แล้วแต่สนะขึ้นกันเองโดด
หกหมื่นแล้วเด้อ
กันสิว่าซั่น
อืม
หกหมื่นหกหมื่นอ่านปลายมันใจแล้วหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบปลายแปดหมื่น
อืม อืมอันนี้เต็งต่ำเนาะสองหมื่นได้สี่หมื่นครบบ่เนาะเนี่ย
เอาไป
มา
สี่หมื่น
หยิบมาให้แน่
นี่บ่หลายติ
ก้มมา
กลมหยาอยู่
เจ้าจ่ายแต่เต็งสามก็จบละ
ส่วนสิมาให้เอาเครื่องเบิดเจ้าบ่ขึ้นตาแล้วจะมือหกจะมืออันสี่หมื่นเกินสองหมื่นได้อยู่
เต็งสามมาไป
นะหนึ่งสามครบแล้ววะนี่
อืม
สี่หมื่นบ่
สี่หมื่นไทย
โอเคสี่หมื่น
เจ้ามือเจ้ามือยาน
บ่ล่ะมันก็ต้องตามกฎตัวเนาะ
มันหลายเนาะ มันหลายเนาะ
ข้อยก็ไล่เอาก็ว่ากูเสียอีหยัง
ก็ต้องตามกฎแหละสี่หมื่นเนาะอันเนาะหลายคนเป็นจะไปให้ปานนั้นเนาะว่าเป็นเจเจแล้วใจใหญ่กว่าตับ
ใจใหญ่กว่าตับใจใหญ่กว่าตับเด้
เต็งหก
ตับใหญ่กว่าใจเขา
อืม
เอา
ใจใหญ่กว่าตับ
หาสามลืมเขา
เออหาสามข่อยเท่าไหรนี่สองหมื่นละ
สามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นหก
โอ้เราพัฒนาเลยเด้
อ๋อสามหมื่นหก
จะไปกินหยังมา
ข่อยก็ว่าอยู่ดอกเว้ย
อืม
ข่อยคือสิบ่ได้
จะไปกินหยังมาข่อยว่า
ขึ้น
แล้วก็กินกาแฟเจ้าเลยนะเนี่ย
อิ๊ว
บ่ไปเป็นแต่ส่งให้เรากินดูอยู่เด้อนะเนาะ
ลงตัวเก่านี่แหละหาสามหกสาม
โอ้ย ได้หลายพันนำละแต่ว่าข้อยก็เสียหลายหมื่น
สมองเราดี
ลิ้นแล้วบ่เนี่ย
ยืน
โอ้ไฮโลบ่ต่ำดอก
เต็งหก
เสียงดังตวบๆ
เคิบ
หกสามมามาเด้อเด้อนี่เน้นซ้ำนี่แหละพระเจ้ายังก็เอาไปเลย
เต็งหกสองหมื่น
บ่ซ้ำเลยนี่หลายเติบ
เอาลงต่ำไปเด้อ
นี่ข่อยก็สิเตะลงต่ำนี่
จะเต็งหกขอลงต่ำ
ใส่เยอะนี่
อันเนี้ยจะเต็งต่ำหรือเต็งหก
เต็งต่ำตัวน่ะ
โอเค
มันเต็งต่ำเท่าไหร่เนี่ย
ขอได้ยินว่าเต็งหก
สามหมื่น
สามหมื่น
เราอยากของผู้ใดบุ
ของข่อย
ของผู้ใดของ
เออ
ของข่อย
ผู้ใดบ่รู้สองหมื่นนะข่อย
กักหาสาม
ไปเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งอะนะ
กลางหา
เดี๋ยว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 ข่อยกักไหมข่อยกักหกหาเด้กักหกหา
เอาไหมเจ๊เอาเอาให้เจ๊เอาอะ
มาเต็งสี่เริ่มเดียว
มาเต็งสี่
เต็งต่ำไปเลย
ฮะเอาดีๆเอาใส่เอาดีต่ำโอเค
ต่ำ
หกใบหกใบอีโต้หกห้าสาม
อืม
ต่ำสองเอา
อันนี้เออสามสอง
เอาซ้ำนี่แหละเอาให้มันครบสองหมื่น
เขาลง เราก็ลงตัวสามหมื่นหก
อืม
สองหมื่นได้นั่นเด้อ
อันนี้หกห้าสามเนาะ
สี่หมื่นสอง
หกห้าสามสรุปแล้ว สรุปแล้วมันเป็นหมื่นไอ้แปดเก้าเก้าสิบเอ็ดหมื่นเอ็ดได้เนี่ยสองต่ำอ่ะถูกต้องบ่
เด้อ เดินไป
หมื่นเอ็ด
อันนั้นหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสามมั้ง
หนึ่งสองสาม
เอาเปิด
หนึ่ง
เขาแยกหกเต็งต่ำแยกอีโต้เป็นหนึ่งหนึ่งสองสาม
สองสี่สามแม่บ้า
ห้าสี่สองเอาละ
สิบเอ็ดอีกแล้วฮะ
สิบเอ็ดได้สี่
หก หกห้าสามบ่มี
โอ้หกห้าสามบ่มี
เต็งสี่ไปเลยก็แล้วแล้วเบิ่งหนึ่งนี่
เต็งสี่ถึงนะ
หกห้าสามบ่มี
กักหกห้าข่อยได้สามหมื่นได้
เต็งหกกับบ่มีทุนเจ้
บ่มีกักกัก
กลางหาสามหัน
สามสองหมื่นไอ้สามหมื่น
เอาเงินสามมา
โอ้เต็งสี่เลยก็แล้วเบิ่งหนึ่ง
ก็แยกว่าถึงแค่กัน
เอาละบาดดี
เจ้
สุดท้ายเจ๊จ่ายจ้า
เต็งใส่สี่ก็บ่พอลงตามเพราะว่า
เออแต่คนตัวแยกอันนั้นเห็นไหม
โอ้
หนึ่งสองสาม
เอาหนึ่งสองสามกับอะไรตัวเนี่ย
บ่ได้
บ่ได้เนาะ
อืม
เท่าไหร่นี่
เดียวเดียวเลย
บายอยู่ว่าสิใส่สองสามสี่
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สองหมื่นโอเค
โอ้โห
เป็นดีของข่อยเด้อบาด
ปวดเหนียว
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าไป
เจ เจเมาอีกแล้ว
ของเจ๊สามหมื่นเท่านั้นละบ่ได้หรอก
ไป
โอเคเออเจ๊ใจดีนะเจ๊เนาะ
ใจดีเจ๊ใจได้ดินี่
เรียบร้อยแงกขางอีกแล้วสามกับเอียวสามกับ
มันเอา
เจ
เอี
ขัน
เจอยากได้ผ้าพี่จมูกนั่นสีฟ้าฟ้า
ยว
ลองเจนบ่
เออเอาอันนี้
สวยใช่ไหมล่ะ
อืมมันเป็นคนบ่
บ่
บางทีบางที่บางที่ซื้อมันมันคัดออกมันคันมันสิแง่จมูกยิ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 ก
คือกันนี่แหละกับสีแดงสีดำ
มันบ่
อืมคนพญานี่โดน
คือกันกัน
คือกันกับอันนั้น
บ่อันนั้นคนลนขนขาลน
โดนโพดอันนั้น
ใครว่าคนขาโดนฉันมาเป็นคนอื่นแล้วเนี่ย
มันก็สิลนใหญ่แล้วมันออกมาบ่ได้
โอ้หาสูงนี่อันตรายว่ะ ถ้าหาหกนี่เอาหกสูงก็เอา
เอาเดียวๆเลยเพียวๆเลย
สองหมื่นได้เจน่ะ
โอ้
เออเจ๊
ฟังเด้อจะมือหาสี่หาสามบ่เอา อยู่คือเก่า
อืม
ที่เหลือผ่าปากเต็งต่ำผ่าปากเต็งต่ำเลยนะ
นาเดนเด้อ
เอาง่ายนี่อยู่อยู่ต่ำสามนี่เศร้าใบที่เหลืออยู่ต่ำเอียว
นาเดนเด้อ
ได้เล่นกันแล้วแต่เจ้า
อืม
เบอร์
ฉันโมโหแล้ว ย้ายที่แล้ว
เอียวหาสามมะหาสี่เอียวหาสี่บ่เอา
เดี๋ยวไป
เสียสี่หาหกเท่าไหร่
เดี๋ยวหกนี่เศร้าไว้
เก้าใบแม่นบ่
อืม
ผ่าปาก
เต็งต่ำ
เต็งต่ำ
เต็งต่ำสองหมื่นเดี๋ยวมากิน
สองหมื่น
โอ้ไปใส่สี่หกสูง
สองหมื่นเจ้าเสีย โตกักคืนคือเก่า
โอเค
นี่ได้เลยเนาะ
อืม
เออ
เป็นยี่สิบใบ
ของเจไปเลย
ก็คือเก้านี่อันชื่อนี่อยึดตำเอียว
นับดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะได้หนึ่งสองสามสี่
หาสูงดิดิ โอ้มันบ่สูง
หามันบ่สูง
แปดเก้าสิบ
อันนี้เขาจ่ายกากอะ
สองสิบสาม
หมื่นสาม
กากจะจักใบ
สองหมื่น
สองหมื่นสามทั้งหมด
เออ
สองหมื่นสามสาม
นี่ดิ
สี่ห้า
อ้าว
เก้ายี่สิบ
ส้ม
อันนี้
อันนี้ห้าสี่สันอันนั้นกักสามตาม
สามตำน้อยเนาะ
เจ้าใบนี่
อืม หาใบดิ
ห้า ห้าใบเอาขึ้นมาห้าพัน
ไปหกวะห้า
เดี๋ยว ไอ้สี่ห้าหกแก้วสองหมื่นเนาะ
อืม
สองหมื่นได้สี่หมื่นอันนี้เท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองเป็นเก้าหมื่นหกเก้าหมื่นหกลบออกสี่หมื่นเหลือห้าหมื่นหกเจ้าสองมาห้าหมื่นหก
เต็งต่ำเด้
อีหยัง
เต็งต่ำอีกสองหมื่นก็เอาง่ายๆว่า
เอ้า จะไป
สอมสอมมาเก้าหมื่นหกเลย
ตอนเด็กนี่เจ้าเจ้าเต็งเจ้าเต็งต่ำเนาะ
คอยกักสามต่ำ
บัดรอบสองอย่ากักสามต่ำ
รอบสองคอยเต็งต่ำเลย
รอบแรกกักรอบสองเต็ง
รอบแรกเจ้าขึ้นมาแล้วมั้งคะเนี่ยสามสองหมื่นอ่ะ รอบสองเนี่ย
เต็งต่ำ
เอาง่ายเอาง่ายๆว่า ไอ้เต็งต่ำนะกับสี่ห้าหกนะหายกันไปเลยสี่หมื่นเจ้าจ่ายนี่มาแค่เก้าหมื่นหกเอ้ยเก้าหมื่นสามเท่าไหร่สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองเก้าหมื่นหก
เก้าหมื่นแปด
เก้าหมื่นหก
เก้าหมื่นหกสามหมื่น
สามมาเก้าหมื่นหก
หกพัน
เต็งต่ำได้หรือยัง
ก็หายกันเด้กับสี่ห้าหก
อ๋อตัวกักได้แล้วแม่นบ่
กักได้แล้ว
อืม
หกหมื่น
อืม
อืม
ครบเนาะ
หก
น่าจะเนาะ
ว่าบ่ดังดอกเสียเงิน
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวเท่า
เอาอีกแล้
กินไรกันแน่นท้องเลย
ว
ขายกาแฟเสียเงินบาทหนึ่ง
จิ
เอาอีกแล้ว
ผู้เขาจะกินเขาจะเอาได้เด้อ
เออ
ตานี้นะหาสี่สอง
แทงบ่ได้ดอกผักเผือกก็เลยเสียเงินซื่อๆ
หาสี่สองติ่งหามาเต็มกราฟแล้วตอนนี้สิอยากอยากเสียเงินสบใส่หาสี่สี่เอียว เอาสี่เอียว มาต้นหาสี่สี่เอียวมาต้นหาสี่เออตามเอียวเท่าไหร่
สิบสิบ
ใส่สามสี่ห้าซ้ำนี่ละขายเอียวเบิ่งนะ เอี่ยวเลยสองหก
มัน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 
เสียตำเอี่ยว ติ่งซีบ่มีเลยเจ๊เท่าไหร่ก่อนนี่
ปา
ไป
ดโถ่
สิบใบ
คือคักตัว
สิบใบเจ้ามือกินเกลี้ยงเลย
โอ้ถึงว่าได้เงินตัวเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไหนยังไงมันมาเสีย ได้แน่เสียแน่น่ะล่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
พี่จะเสียอะไรกับเบิดเงินน่ะล่ะนี่ไม่บ้านก้อนโม่ละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเจ๊สามหมื่นเจ้าเอาตำเอี่ยว
ลงทุนหาหมื่นได้เงินสามหมื่น
ไอ้ตัวเจะยังไหนอยู่
ขนาดก็ใส่ผาหนาบ่หนายังสอดซ้ำกับ
แม่นบ่
เราให้ซื้อโลกมาสะอุ่นเนาะแม่น
บ่โอ้บ่มีบ่
บ่แล้วมีแต่เกลืออยู่นี่
ยาสูบกับของแอร์นี่มัน
อยู่ไสก็คือกันเมื่อนั่นล่ะมันเหม็น
บ่ มันบ่เข้ากันอืม
บ่เข้ากันติ
มันมันบ่คือของพัดลมเด้นะ
เนี่ยมันดูดมันเนาะ
แอร์มันดูดมันเต็งห้า
มันจะเกลืออยู่นี่
กักสามตำ
กักสามตำบ่
อ่า
กักหาตำ
พอแล้ว
พอแล้วก็เปิดเอาบ่
พอเอาเปิด
เบิ่งนะห้าสองสี่นั่นหาสี่สองตามก้นข่อยเลยบัดนี้
โอ้โห
กักหาตามเด้อ
เสียเต็งห้าสองหมื่นสี่หมื่น
อันนี้บ่มี
อืมไปหาซองอยู่
ได้สี่หมื่นว้าหาสมีไว้
เดี๋ยวมือเฮงวะ
โอ้
กากข้าวไปกินไว้ล่ะ
ยี่สิบ
หนึ่ง
เจ็ดแปด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเต็งห้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอเค
เก้าสิบ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้ เสียสี่หมื่นหกหมื่นลงทุนอืม
ใครแน่จังหน่อยน่าจะเนาะ
คะแนนแล้วข่อยมีแต่เสียเลยนี่